แบบฝึกหัดที่ 12.2.2 นะครับ บอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์ครับ เขียนเครื่องหมายถูกทับธนบัตรและเงินเหรียญแสดงจำนวนเงินตามที่กำหนด แต่ละข้อนะครับจะมีจำนวนเงินเขากำหนดมานะครับ และก็มีธนบัตรวางเอาไว้นะครับ และเหรียญนะด้วยนะครับ วางเอาไว้ให้เรานะครับ ให้เราทำการใส่เครื่องหมายถูกทับธนบัตรหรือเหรียญและรวมกันออกมาแล้วได้จำนวนเงินเท่ากับที่กำหนดเอาไว้ อย่างข้อที่ 1 135 บาท 75 สตางค์ครับ 135 บาท 75 สตางค์เราจะทำการใส่เครื่องหมายถูกทับอะไรไว้บ้างในแบงค์พวกนี้ หรือเหรียญพวกนี้นั่นเองครับ ยอดเงินจะต้องตรงกันนะครับ 135 บาทครับ เริ่มเลย 100 ครับ 30อันนี้20 เป็น 30 แล้วครับ 35 บาทนะครับ ได้ 135 บาทแล้วครับ ขาดอีก 75 สตางค์ 75 สตางค์ก็คือ 50 สตางค์กับ 25 สตางค์ครับ ฉะนั้นเราได้ครบแล้วครับ 135 บาทถูกไหม 100 อันนี้ 30 นะครับ 35 แล้วก็อีก 75 สตางค์ครับ ครบถ้วนนะ มาดูข้อที่ 2 ครับ 560 บาท 50 สตางค์ครับ 560 บาท 50 สตางค์ตรงไหนครับ 500 ก็แบงค์500 ไปเลยครับ แบงค์500 560 ครับ ดังนั้นเราจะใส่เป็น 60 ก็เป็น 50 กับ 10 ก็ได้ 60 แล้วเห็นไหม กับอีก 50 สตางค์ครับ เรียบร้อยครับ ตรวจทานอีกทีหนึ่ง560 อยู่ตรงนี้ครับ 60 แล้วก็ 50 สตางค์นะครับ ข้อที่ 2 ก็เรียบร้อยแล้วครับ มาดูข้อที่ 3 กันต่อเลยครับ ข้อที่ 3 ทีนี้ 2,700 เลยครับ 2,700 ถ้าใช้แบงค์ไหนซ้ำนะครับ ให้ขีดถูกเข้าไปซ้ำนะครับ ก็จะเป็นครับ 2,000 ครับ นี่ครับ 2,000 นะครับ เขียนขึ้นหมายถูกไป 2 อันเลยครับ ใหญ่ๆไปเลยก็ได้2,000 ครับ 700 นะครับ 700 500 1 ครั้ง แบงค์ร้อย 2 ใบนะครับ 790 ครับ 5 แบงค์20 อีก 2 ใบนะครับ 50 บวก 40 จะเป็น 90 ครับ 92 บาทครับ นี่ครับ 92 บาท แล้ว 25 สตางค์ก็คือเหรียญสตางค์หรือเหรียญสลึงนะครับ ตรวจทานอีกทีหนึ่งครับ 2,000 ครับ 700 นะครับ 90 90 คือตัวนี้กับตัวนี้ครับ 92 นะครับ ได้ 2,792 บาทนะครับ กับอีก 50 สตางค์ที่ตรงนี้ครับ แค่นี้เองครับ เรียบร้อยครับสำหรับหน้าที่ 145 ครับ